เฮ้ยมันไม่แน่ หรอกไอ้ดู
ไอ้ทิศ ว่าบทมึงจะกว้างไปนะ อาจจะล่อลูกกระเดือกกูจะแล้ว
ช่วยปรบมือให้พรเทพสักคน จะตีหัวนฤพล ให้ท่านดู
เตียงโอ้
ฮะ ไปกับหัว
เออ
และแล้วในที่สุดวีรเสนก็ไม่สามารถจะทนต่อไปได้อารมณ์ความโกรธเริ่มออกมา
เอา
เฮ้ย มึงจะไปไหน
อะไรอ่ะ อะไร
ไอ้เทพ
ทำไม
มึงจำกูได้ไหมเนี่ย
จะจำไม่ได้ละปะโถวอน
แล้วเป็นอะไรเป็นอะไร
นี่งัดไม้ตายขึ้นมาเลยวันนี้
ไม้ตายหรือบ้า โอ้โหไอ้นี่ไม้ตายเยอะ
วีรเสนจับดาบด้วยความแค้นใจลูกชายไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
โอ๊ย
เอาต่อสู้แล้วในที่สุดคชสิงห์ก็พลาดท่าล้มลง
ไอโย วีรเสนชนะแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่าวีรเสนนั้นเก่งกว่า
ใครเก่งกว่า
วีรเสนเก่งกว่า
ใครเก่งกว่า
วีรเสนชนะ
ใครพูดใครชนะมึงพูดใหม่ใครชนะ
เอ้ไม่ทันเห็นว่า
ไม่เห็นแล้วพูดได้ยังไง
ก็พระองค์ล้มแล้วพระองค์ต้องแพ้ทีเดียวค่ะ
ที่เราล้มเราไม่ได้แพ้แต่เราไม่เหตุผล
มีเหตุผลยังไง
ดูสิไอ้ทหารคนไหนมันมักง่ายนะฮะหน้าท้องมาลงฉันกินกล้วยแล้วมาทิ้งไว้เนี่ยที่ฉันล้มเพราะฉันเหยียบเปลือกกล้วยเลย
ไม่มีเปลือกกล้วยไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยเขาดูไม่ต้องมาเย็นแล้วฝุ่นนะไม่มี
บอกว่ามีไง
ไม่มีไม่เห็น
บอกว่ามีไง
ถามไอ้วีรเสนว่าไม่เห็น
บอกว่ามี
ไม่มี
ไม่มีมีไหม
อ๋ออยู่นี่ ชิบหายใครกินเปลือกแล้วเหวี่ยงไว้นี่วะ กูต้องเก็บทิ้ง ชิบหายแพ้แล้วพานไอ้เหี้ย
ฮะ ว่าไงนะ
แค่หยิบเปลือกกล้วยเท่านี้เปียได้
กลางวันก็พักผ่อนเลยสิ
ยังไม่แพ้
ยังไม่แพ้หยิบดาบมา
ขอรีเทิร์นแก้ตัวอีกครั้งเพราะความอับอายเอาจับดาบต่อสู้อีกครั้งแล้วในที่สุดเฮ้ยเหมือนเดิม
เห็นไหมเล่าบอกแล้วว่าวีรเสนเก่งกว่าสู้ไปก็สู้ไม่ได้เห็นไหมพระองค์แล้วแพ้แล้ว
ใครแพ้
พระองค์แพ้แพ้พระองค์แพ้
ใครแพ้ แพ้เหรอใครแพ้ มึงพูดไหม
ก็พระองค์ล้มพระองค์ต้องแพ้
กูรู้ว่ากูไม่ได้แพ้กูไม่เหตุผล
เปลือกกล้วยเก็บแล้ว
ไม่ได้เหยียบเปลือกกล้วยมึงดูนี่คนไหนมามักง่ายอ่ะที่กูล้มเนี่ยเห็นไหมใครมากินทุเรียนทิ้งไว้เนี่ยกูเหยียบเปลือกทุเรียนยืน
ไป ทุเรียนมีหนามเหยียบไม่ยื่นเหรอ
บอกลื่นก็ลื่นไปเก็บ
ไม่มีทุเรียนไม่มีเปลือกกล้วยก็ไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มี
บอกว่ามี
ไม่มี
บอกว่ามี
ไม่มี
ไม่มีมีไหม
อ๋ออยู่นี่ อยู่ข้างเปลือกกล้วยมาไอ้เทพ มึงก็กูเดียวพี่เกเลิกแล้วไปหาพ่อนะ นะมึงก็กูหน้ากลัวปีชงว่ะ ที่หายโดนไม่หยุดเลยเนี่ย เปลือกทุเรียนไอ้หวากินทุเรียนแล้วก็ไม่ทิ้งเปลือกไม่เก็บเปลือกทิ้ง
กองไว้
ผ่านไอ้สัตว์
ฮะ มึงว่าอะไรนะ
อากาศเปลี่ยนหน้ากูจะเป็นหวัด
พักผ่อนบ้างพักผ่อนบ้าง จะสู้อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายที่กูล้มกูไม่ได้แพ้แต่มึงจำไว้ให้ดีถ้าการครั้งนี้มึงสู้ชนะกูมึงตาย
แล้วในที่สุดด้วยความอับอายเขาจะสิงห์ขู่วีรเสนว่าถ้าชนะตาย
แพ้เหรอ
เฮ้ยใจเย็นโรงยา โรงยา ยา บอกว่ายารู้เรื่องไหมเนี่ย เจ๊หายตบกูจัง
โอ๊ย มึงตบกูทำไมอ่ะ มึงมานี่ดิ มึงตบกูทำไมเหตุผลไม่พอมึงหัวขาดไอ้วัน
หม่อมฉันมีเหตุผลไอ้วอนมีเหตุผลที่ทำพระองค์เนี่ยไม่ใช่คิดจะคิดสู้พระองค์พระองค์กำลังจะทำอะไรพระองค์จะฆ่า ราชครูวีรเสน เสด็จพ่อพระองค์สั่งจำได้ไหมพระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อไหร่ถึงจะสั่งประหารชีวิตคนได้มีพระองค์ยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ยังไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์เต็มตัว ห้ามฆ่าบุคคลคนอื่นห้ามฆ่าแม้กระทั่งเฉลยศึก อายุครบ21 ปีแล้วถึงจะฆ่าคนได้ใช่ไหมพระยาค่ะเสด็จพ่อพระองค์เคยพูดไว้เคยสั่งไว้ รอดไว้กูรอด
ขอบใจมากขุนวรบัวหาร ที่ท่านคอยเตือนสติเราไม่ให้เราต้องผิดต่อดำรัสเสด็จพ่อ มึงจำไว้ให้ดีไอ้เฉลยศึกวีรเสน ที่มึงรอดตายในวันนี้ หาที่กูโคจะสิงเมตตาคนเช่นมึง แต่ด้วยเป็นเพราะกูไม่อยากจะผิดต่อดำรัสเสด็จพ่อที่เคยให้ไว้ และขอให้มึงจงจำใส่กะลาหัวมึงไว้อีกอย่างหนึ่ง วันใดก็แล้วแต่ที่กูโคจะสิง ขึ้นเถลิงราชเป็นองค์กษัตริย์วันนั้นแหละจะเป็นวันตายของมึงไอ้เฉลยศึกวีรเสน
พระเจ้าค่ะ ผมฉันไม่เคยลืมวันนี้ วันที่พระองค์เถลิงราช จะเป็นวันที่ พระองค์จะต้องประหารชีวิตของฉัน แต่ในวันนั้นพระองค์ก็จำไว้ด้วย วันไหนที่พระองค์ประหารชีวิตของฉัน วันนั้นแหละ จะเป็นวันที่พระองค์เสียใจตลอดชีวิต
ไอ้วีรเสนหมายความยังไงหยุดนะกูให้มันหยุดไอ้วีรเสน
ไม่ต้องไปเรียกมันมันกลับห้องไปเลยไม่ใช่ครับ
มันพูดอย่างนี้หมายความยังไงคุณวร
มันไม่มีความหมายอะไรก็ชีวิตคนคงจะฆ่าได้ยังไงไม่ใช่ผักใช่ปลามันบาปหาที่สิ้นสุดไม่ได้ชีวิตคนบริสุทธิ์อย่างมันเอาให้พระองค์ใจเย็นๆพระองค์จะไปไม่ซ้อมดาบพระองค์จะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวไอ้วอนจะพาไปเองไม่ใช่ครับ
พี่ขุนวร
ฮะ
วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีอยากให้พี่พาฉันออกไปเที่ยวป่าหน่อย
ไปเที่ยวป่า
ฉันอยากจะชมนกชมไม้ให้มันสบายอกสบายใจหน่อยได้ไหม
ก็ได้พระองค์จะไปป่าไหนบอกเลยพี่ครับ
ป่าเก่าฉันไม่ไปแล้วนะเพราะว่าฉันดูหมดแล้ว
แต่จะไปที่จังหวัดกาญไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เสือดำวิชัยฆ่าไปแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรไงไม่ไป
ไม่ไปดูเสือดำ
ไม่ไป
เอาอย่างนี้ป่าเก่านั้นมันเล็กไปหม่อมฉันจะพาไปป่าใหม่ๆยิ่งใหญ่มีสิงสาราสัตว์มากมายก่ายกองชมได้ตลอดทั้งวันเลยพี่ค่ะ
งั้นพี่บัวพาฉันไปเถอะ
และเมื่อเอาชนะวีรเสนได้ ก็มีความเหิมใจ ชวนขุนวรไป